หลังจากการบิ๊กแบงก็จะมีอนุภาคต่างๆหลอมรวมจากพลังงานลดลง แล้วก็เวลา ทำให้เกิดการหลอมตัวทำให้ พลังงานมันลดลงไหม ต่อมา มันก็เริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อน เกิดเป็นก้อนพลังงาน ก้อนพลังงานแรกเกิดขึ้นมาเรียกว่าอนุภาคต่าง
อืม
มีชื่อว่าอะไรบ้าง
เนบิวลา
ไม่ใช่
เนบิวลาคือปืน
แก๊ส
ซูเปอร์โนวาซูเปอร์โนวา
เราต่อ เมื่อเรารู้จักอนุภาคต่างๆแล้ว มันมีอะไรบ้างได้พูดให้ฟัง
บิ๊กแบง
อนุภาคต่างๆอิเล็กตรอนนิวตรอน เอ้า
เอ้า เอ้า
บิ๊กแบงคืออนุภาคเหรอลูก
กูดอนเลยสัตว์
ตอนลบหนึ่ง
นอนไม่ได้เกมเนี่ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย reconnect ไอ้สัตว์
ตัดตัดตัด
บิ๊กแบงเหรอ
เอ้ยเอาบางอย่าง
เออกูว่าไม่ไปยุคไม่ใช้เส้นตอบได้
ออกจริงด้วยนะไอ้เหี้ยเป็น เกมนี้มันไม่ได้แบนแบบปราณีนะไม่ลิงกูบอกก่อน
เดือนหนึ่งเจอกัน
อะไร มึงแบนเพื่อนไอ้เหี้ย
แต่ให้จำว่าถ้าสมมติว่าโทษมาก
แบนตัวกูแล้วบอกแบนไม่ได้แบนแบบปานี
เออ
เออไอ้
อัจฉริยะ
คือกัน report อะ
ไม่คือกูอ่ะ
การ report
คือกูไม่คือกูอ่ะ
นิกเกอร์ไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นด้วย
โทษมากมาก
แล้วกูก็ไม่พูดละอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึง คือไอ้แจ้มึงนิกเกอร์เหรอวะ
ไอ้กันนิเกอร์
มึงดำเหรอวะ
มันแบนนานนะไม่ลิงมือคนเล็กว่าล่ะ
จริงมันเป็นเทคนิคไว้ทำให้ฝั่ง
เออ
ทำให้คนตายใจ
ลิง ลิงค่อยมาเช็คชื่อ
เออเข้ามาเช็คชื่อกัน
ลิงไม่คือตังค์เหรอโง่
จูมึงไม่ได้บอกกูว่าเพื่อนกูก็รู้อ่ะ
จูไม่ต้องบอกกูรู้ว่าคือทีเดียวคือเจอกันที่ศาลฟ้องกับกัญญารัตน์เกิดเนตร
ไม่ ไม่เลยอะไรกูยืมไม่ถึง2,000 บาทไม่มี
ไม่ก็เนี่ยมึงไม่ก็ไอ้จูจะเข้าบัญชีใช่ไหมมึงไปเป็นนักบัญชีปุ๊บไอ้ลิงมันแฉเลยนักบัญชีโกงตังค์ไอ้
โกงเกมนารูโตะโบบาย
เออธนาคารก็ไม่ได้
สรุปนี่ลิงมันจะ reconnect หรือเปล่าเนี่ยจะได้
ดีดีเยี่ย
ไม่โหวตไม่โหวตไม่โหวตกูไม่โหวตไม่โหวตสวยแล้วสวย
ใครที่ถูกอ่ะ
แค่ไม่ทำตัวหน้าหยีระเบิดหยีหมา
เอาแบบ reconnect โอเคเกือบโดนแบนคือมึงเกือบโดนแบนแล้วพูดตรง
แค่พวกมึงทำตัวดำเลยไอ้เนี่ยตัวดำไม่พอหันทำตัว
ๆตอนนี้กูขัดโอโม่มาแล้วหรือเปล่า
คือเอาจริงนะเหตุผลเดียวที่กูเข้าไปคือโกโก้นั่นแหละ
แจ้ไอ้คิมก็ได้คิมตรงนี้นะ
คือก็ไม่ใช่แค่โกโก้นะ
ใส่ใส่
<laughs>
5 seconds left.
เออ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 ไหนอะ
นี่นั่น
Bomb located by Op 4.
แต่เหี้ยหนาไว้สัตว์เกม
จริงๆมึงดำมันย้อนกันมามึงรัง
คลานได้เลยอะต่อยแบบคลานได้เลย
มันแคมมาล่ามาจากไหนวะ
ใครมาเรียนคอร์สห้องนี้เนี่ยแค่เรียนทำไมเนี่ย
บอกเดี๋ยวมึงก็รู้ดิ
เออบอกว่านี่คือวะ
เฮ้ยไอสแกนกู
ลิงพรุ่งนี้โกบาสป่ะลิง ตอนเช้า ตอนเช้าโกบาสไป
ไปกูพักแต่เช้า
โก้ไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้เพื่อน มึงจะเรียนทำไม
โก้ EMP EMP EMP
เพราะตอนเช้า
EMP ทำไมไม่รู้
มันสลิงป่ะมันสลิงป่ะ
มันจ่อแล้วมันจ่อไม่สลิงกันทั้งนั้นอะมันจ่อแล้ว
กูรอมัน zipline อยู่
มันไดเวิร์ไม่มีคนเหรอ
โก้โก้มา
กูหานี่
กูรู้แล้วกูเล่นไงดิ
อ๋อมันอยู่หน้าจอ
ซื้อรถดิฟิวดรอป
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ออฟฟิศ
เดี๋ยว
เอ้ยพิซซ่าออฟฟิศพิซซ่าออฟฟิศพิซซ่าออฟฟิศขวาขวาไม่ใช่ขวาขวาขวาโก้ขวาโก้ขวา
โก้ ซ้ายซ้าย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ตายยังตายยัง
โก้มึงล้มเฉยๆโก้มึงซ้ำด้วยสิโก้มันมึงซ้ำด้วยสิ
นี่นี่ซ้าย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 แจ้ซ้ายซ้าย
มีด้วยเหรอ
เออวิ่งบ่าไปเร็ว
ไม่จริงปะเนี่ย
เออ
อุ้ย
นี่ไงมาหากูแล้วนี่ไงเฮีย
หาไม่เจอ
อยู่นี่ ping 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 เหลือง ping เหลือง hallway
Spotted by hostiles. Fall back.
ไอ้เหี้ยทำไมมันหาคนไม่เจอหรอเอาตรงนี้ตัวหนึ่ง ชนอารมณ์นี้ไปทีหนึ่ง
โอ้ยเจ๊เชื่อเพื่อนหน่อยดิวะแม่ง
กูเชื่อกูหาไม่เจอไอ้สัตว์กูเดินวนเป็นโลเลยตรงนี้โกโก้
โก้โก้มันอยู่
เดี๋ยวต้อง
bomb B อยู่ bomb B
แพนอยู่แพนอยู่ เข้าไปยิงได้แล้วพี่โกโก้มันพี่โกโก้อยู่อะ
bomb A นี่หรอ bomb A bomb A โก้ bomb A พูดผิดซ้ายซ้าย
Successfully deployed.
ไม่เป็นไร
โทษที
All friendlies
กินไม่
เคยใช้ชีวิตเบอร์ระแวง สิ่งที่มันทำมันจะย้อนกลับมามันบูมแมลงถ้ามึงจะเยื่อนทางนี้คิดอีกที no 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 เออได้เพียงคิดไอ้จะเติร์กแล้วตอนนี้กูกลายเป็น the เพิร์กเฮียไม่รู้ เออแล้วก็มันยามันเบิร์น
จะแบนกาลีกูทำรูตูดดำเลยวะ
ลิงลิงลิงเล่นเร็วปิกาจูปิกาจูปิกาจู
โอ้
ลิงว่าเขต
กูกดเรนโบว์เขาเล่นตัวเดียวเลยเนี่ย
กูว่าเขตเอ้ยลิงเขตก็มีนะลิงมันมีอัพ A3 มาเขตอ่ะ
กูไม่มีตัว
ก็เขตมันถูกอะมึงก็
เรนโบว์แคชเรียบร้อย เราชื่อตาหน้า มีลูก5 คนคนแรกชื่อคิดคนสองชื่อแคท เอเซล เอเซลนัทไอ้เหี้ย
เฮียกูแม่งร้องเทดดี้เหรอ
โอ้
Protect the bombs.
สวัสดีเจ้าตัวเธอ
มันเล่นทางไหนเยอะนะมันเล่นทางไหนอะ
เมื่อกี้มันมาออฟฟิศเยอะ
ขวากูเนี่ย
ทางไหนนะอ๋อฝั่ง
ทางเนี้ย
ล็อบบี้ใช่ไหมโอเค
ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยนะ
โอ้กูขออะไรนึงด้านล่างไม่ต้องเลนโอเคนะไม่ต้องเลนฟอสดีกว่ามึง <laughs> ไม่ต้องเลนเลย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ว่าโกโก้ทำไม
แสง
แกโก้ใหญ่มันอยากโก้ใหญ่ไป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 โก้ อ๋อ
จับโดนได้เป็นร้อยเลย
หายแล้วกูยิงยังไง
เงียบเลยเงียบเลย
10 seconds.
เงียบเลยเงียบเลย
Five seconds.
ใช่
ไอ้การเป็นพีว่ากูไม่กล้องอ่ะ
กูดูดแล้วก็
You must protect your bomb from being defused by Op 4.
เย็นมีคนนะได้ยินอยู่
ฟอกเหลือเลงฟอกเหลือ
มาแล้วกัดมาแล้ว ย่องกูอยู่
สวยก็สวยทำต่อไปทำดีทำอยู่ทำต่อ
มีกูมีโดนอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวนึงนะ
กูก็เล็งนี้ได้นะ
เอ้ยหน้าบ้านตัวหนึ่งหน้าบ้านตัวหนึ่ง
เล็งกูก็วางนี้ขอตรงนี้
ทำไม กูไม่เจอใครเลยวะ
ตรงนี้หน่อย ขอตรงนี้ขอนี้ก็ตรงนี้เดียวเก็บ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  เก็บเก็บเก็บขอไว้ตรงนี้ เฮียลิงแม่งวางทีพูดชื่อสกิลทีเฮียโคตรอนิโมะ
ไอ้มันขึ้นออฟฟิศไปยังอ่ะ
แล้วมาแล้วโคตรถอยกูอย่าไปวางกูถอยหน่อยกูยิงไม่ได้กู
ออฟฟิศเหรอ
มอนตี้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  มอนตี้มอนตี้ ลวงแล้วลวงแล้ว
zipline zipline ตัวนี้ แจ้เปิดประตูเปิดอยู่ใช่ไหมประตูเปิดปะ
อะไรนะ ไม่เปิดไม่เปิด มัน zipline ตัวหนึ่งเหรอ ตรงนี้ตรง
ไม่ตาย สวย
ฟิว
เธอไหมอยู่ข้างนอกเธอไหมอยู่ข้างนอก
ไปรับยารับยารับยาช่องสอง
อุ้ยเหี้ยเกือบ
ตายแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยูลิงเวกเตอร์
หยุดแพนเดี๋ยวปะ หน้าจอใช่ปะหน้าจอหน้าจอกันหน้าจอหน้าจอ
โอ้ไม่ โอ้เอ้ยเหี้ยแจ๊พูดมากว่ะ เหลือครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง ไป
มีกล้อง
ได้ไปรับ
ไหมเอาว่าแพนตรงไหนมีกล้องปะ
ไปล่องสไปล่องสไปล่องตัวนึง
มี มาแล้ว
Op 4 has located a bomb.
ได้แพ้แล้วแพ้แล้ว
ไปแล้วเหรอ
แพ้แล้วหน้ามึงปิ้งเลยปิ้งเลยยิงเลยยิงเลยเออไอ้เหี้ย
Op 4 eliminated.
สวยว่ะสวยว่ะ
Mission successful.
นายคอนายคอน วิ่งไปก็ตาย <laughs> วิ่งเลยอย่าโคตรไกล สวยครับสวยครับสวย
คือเมื่อกี้ตอนกูโดนยิงเลือดเหลือ10ใช่ไหมกูวิ่งไปหาไอ้โก้เลือดกูเหลือครึ่งหลอดอะแม่งเต็มไว้อะแล้วก็หันไปทีเต็มเลือดเต็มอะ นี่ดีๆก็ชอบปิน
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แจ้เล่นเล่นเล่นไซปิกาจูไอ้ลิงเร็ว
ไม่เอาอืด
เอ๊ะ
ยิงไม่อะไรลวดช็อตขาไอ้เหี้ยพอเหยียบทิ้งก็จบแล้วใครเอาเหยียบ
เอ้าก็มึงวางเขตแอบมันยิงไม่ได้มันยิงลวดทิ้งไม่ได้
ทำเพื่ออะไรวะ
กูถามจริงแบบถ้ามันจะโดนเข้ามามันก็จะแบบเออ
โอ้แบบนี้มันเจ็บจริงเลย
ไอ้แจ้ไปวางให้หน่อยเร็วไปวางให้หน่อยเร็ว
อย่างนี้จะไปเล่นข้างบน มันยุ่งกับฉัน
ก็มึงก็ไปวางลวดให้หน่อยไอ้ลิงเอาลวดมาไหม
อย่ามายุ่งกับฉัน
อ้าวแล้วกูติดเรดบอสเนี่ย
ให้มึงเอาลวดมาไหมลิงเอาลวดมาไหม
ไม่เอามาว่ะ
Protect the bomb.
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรามือปิดเสียตรงไหนอะกูได้ปิด
ไม่ไอ้เฮียแจ้เล่นเขตไม่ใช่กู
เฮ้ยมึงยิงโดนดิ
โง่เล่นเขตอ่ะ โก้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 อย่าเพิ่งโก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โก้ตรงนี้ตรงนี้โก้ตรงนี้
ตั้งตรงนี้หน่อยครับ
นี่โก้ตรงนี้ตรงนี้ กูอารักขาอยู่นี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียนฟอนไม่ทันแน่เลย
บอดี้
ไม่ทำไมตรงนี้ reinforce reinforce หมดเลย
ไม่อย่ายุ่งได้ไหมอะโก้กูจัดการเอง
ดูกล้องให้หน่อยดูกล้องดิดูกล้องดิเปิดกล้องเปิดกล้องข้างนอกเร็ว
การละ
เฮ้ยเรียนฟอนไม่พอเฮ้ยหยุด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 
มึงหมดละ
ดีนะเหลือแผ่นหนึ่งไอ้เหี้ย
ลิงมึงวางเหี้ยเหรอ
หยุดหยุดไอ้สัส
อย่าหยุดก็บอกอย่าหยุดก็บอกอย่าหยุดก็บอกอย่าหยุด
เอาเบอร์มันรู้จากทางรู้มาไงจริงๆแต่ว่าต้องเลือก
กูก็วางตรงนั้นแหละวางตรงนั้นแหละวางกูก็วางที่กูอยู่อะวางที่วางซ้ำเลยวางซ้ำเลยกูชอบกูชอบ
โดนมาจากหน้าบ้านเว้ย กัดโดนมาจากตรงหน้าบ้านอ่ะไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เชื่อเจ๊หมู
หน้าบ้านมึง อ๋อ riot barricade เหรอ
น่าจะ มันแบบมีบาว่าด้วยได้ยินเสียง
เฮ้ยแม่วิกแม่วิกเฮ้ยแม่วิก มึงมาทำตัวดิ
หน้าบ้านอ๋อ ไอ้เหี้ยตรงนั้นกูทำอะไรไม่ได้ครับปล่อยไปเถอะ
เธอใครมี C4 บ้างอะไอ้ลิงมึงมีไม่ใช่เหรอ
มีมา
นี่ ไปโยนดิ
ไฟฟ้าอย่าไฟฟ้าอย่ามึงมาอยู่ตรงนี้
จอดทิ้งหมดแล้วนะ
มันอยู่ตรงที่กูข้างล่างนี่
แม่ตรงนี้ลิงมาดูดิ
ข้างนอกเล่นโดนอยู่
ให้กูไปซีโฟ
โอ้ยลิงมึงไม่มาก็เฮียแล้วมาเถอะลิง
มาแล้วมาแล้ว อ้าว
นี่อะไรอะ
แฮกแล้ว
มันมีสองตัวหรือเปล่า
อะไรอะ
ตายแล้ว
ไม่ มันสีแดงนี่มึง
กูโดนอันนี้มึงทีเดียว
โอ้ไอควายแล้วมันชนมึงก็สีแดงมึงก็เห็น
ไม่เกี่ยว
แก้ปลาสีตรงนี้จริงๆเอ้ยมันจ่อยังมันจ่อยังมันจ่อยัง
ยังแล้วเหรอ
ฟังเหรอ
โอ้เลยพังหนึ่งอัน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 
ปลาให้หน่อยไปเอ้ยเจ๊มา ขวามือ
ดูแล้ว yellow ใช่ปะ
ไม่แน่ใจลงไปคิวก่อนแล้ว
yellow
ถ้าระเบิดใส่กูตรงนี้
โอ้โหเล่นมุมไหน
จะลงไง
โอ้โห
มันอยู่ yellow ตัวนึง
อยู่ไหนลิง
อยู่ข้างนอกอะไร
อยู่ข้างนอกอยู่ซ้ายตรงปิงโก้
แล้วมีกล้อง
วิ่งหนีแล้วเนี่ย
ข้างนอก
ตรงไหนกัน
อยู่ด้านซ้ายอะที่ยิงกูอะ
อยู่ข้างนอก แมฟริกแมฟริกข้างนอก เออกูเล่นตรงนั้นแหละดีแล้วกูจะมาฮิวไอ้เหี้ยแม่งไม่มีรูโรเทต
นอกที่แมปกูโดนแมปอยู่เจาะเออด้านซ้ายอะ
ซ้ายมือ
ล่าสุดนะที่กูอะตอนจุงกูโดน
นี่มีตรงนี้มีตรงนี้มีระวังตรงนี้มี
แจ้เข้า
มันมี yellow อ่ะใครดู yellow ได้ปะ
yellow เหรอเยประตู
ไม่ตาย
yellow มีกับดักอยู่แจ้ มันยิงทิ้งแล้วด้วย
ไม่ผิดโลไม่ผิดโล
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว yellow ยื้อได้ยื้อได้ชิวชิวยื้อได้
กูต้องขอบคุณ
อุ้ยโอ้ยไฟรอบมาไฟรอบมา
ตรงนี้
ไปรอไปรอไปรอ
โอ้พัด
ข้างหลัง
มาเลย
15 seconds.
ยิงสามยิงสาม
ไอ้เหี้ยอันนี้กูไม่รู้ไอ้สัตว์
ยิงข้างหลังยิงข้างหลัง
เราเห็นแล้ว
10 seconds left.
แอบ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 ทันแน่นอนแอบ
แพ้ละแพ้ละ
เฮ้ยแพนแพนแพน
5 seconds left.
โอ้ความหวัง
ไอ้เหี้ยหน้ากู
โอ้กูยิงอยู่แพนกูยิงสวย
สวย
นอนนอนเข้านอน
แอบแอบ
ชนะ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 
โอ้ยสวย
สวยสวยสวยเหี้ยวเหนียวไอ้เหี้ย
Time limit has been reached.
ไอ้เหี้ย
เย้ยไอ้พวกเหี้ยตัวข้างบนนี่
กดนอนเพื่อชนะ
สรุปเหลือแต่กูกับโก้ไอ้เหี้ย
กูเยี่ยวเหนียวเลยอะ
ทำไงได้วะยังไม่มีสามตัวมึงชนะได้วะ แม่งรอวิสุดท้ายยิงทิ้งแม่งเลย
เล่น Riot กับกูปะใครเล่นมั้งเออไอลิงตัวนั้นก็ได้มามามาเล่น Riot กัน
เล่นที่อะไรเล่นใช่เหรอ
มาฆ่าโหลมนี่แหละเฮียเคลียร์ออฟฟิศมันจะได้เข้าง่าย
เฮ้ยเจาะหน้าไซส์ดีกว่าไป
แยกกันอะต้องมีคนเล่นด้านหลังอยู่แล้ว
กูไงข้างหลัง
แล้วถ้าไม่เอาไฟฟ้ามากูก็จบไป
กูไม่เข้าด้วยซ้ำอ่ะให้กูได้เล่นบาว่ากูไม่เข้าด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่ยิงทิ้งนั่นเนี่ย
We need to locate a bomb.
ลิงชอบ เล่นแอดไหม
กูชอบเล่นกาลี ไอ้เหี้ยแก้ไปกรุงเทพแล้วหัวนมหลุด
กูไม่ได้แบนนะเว้ยฟังกูนะกูไม่ได้แบนนะกูแบนนักเบียดอะ
ผ่า แก้มานะหัวนมมึงหลุดโดยไม่ต้องผ่าตัดเลยกูผ่าตัดเอง
ริวคือกล้ามอกแน่นมาก
ไม่ต้องมือ
ไอ้ลิงดูดเหรอ
อืม
จะดูดหรือจะเหี้ยอะไรก็แล้วแต่หัวนมมันหลุดอ่ะอันนี้
ไอ้เหี้ยดูดไม่ได้เหี้ยอะไรเลยก็
ไอรินไหม ไม่
ไม่มีอะไรมั่วที่
ไม่มันเป็น step มันเป็น step
อ้าวพูดอย่างนี้ไง
Drone has located a bomb.
ให้ศัตรู ได้งงใจไง
พวกกูเนี่ยงง
อืม
เอ้าก็มึงงงก็คือมึงกาก
เฮ้ยมึงยิง
ไม่มึงเจอกล้องวาคิรี่บอกกูนะเดี๋ยวกูไป hack
กัดมึงยิงที่นี่วะไฟฟ้า
กูจะยิงไฟฟ้ายังไงอะ
ไฟฟ้า
Insertion in 5 seconds.
เจอกล้องวาคิรี่บอกกูเดี๋ยวกู
ชิบหายแล้วกูเอาไม่อีกโอ้โหจบแล้ว
hack เจอกล้องวาคิรี่บอกกูเดี๋ยวกูไป hack
มีอีกที่หนึ่งให้ เจาะตามไปเลย
Found a bomb.
ไอ้มึงไป
Make your way to its location and defuse it.
ยิงตรงหน้าบ้านได้ปะหน้าบ้านมันจะมีแบบ มันมีเป็นไม้มันยิงได้
กูกำลังจะหลุดเกมว่ะเว้ย
ไม่วะ
กูหลุดเกมแล้วอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรอะ
บั๊กเสียแล้ว
เข้าเลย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 
บั๊กอยู่แล้วมันบั๊กบ่อยๆ
ไอ้สัตว์ไฟฟ้าไอ้ใครก็ได้กัดไปยิงให้หน่อย
กูจะไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยววิ่งให้เดี๋ยววิ่งให้
ฮะ
กูแม่งไม่เกรงใจใครเลย
มีกล้องมีกล้องมีกล้องเออ
ยิงเองก็ได้วะไอ้เหี้ย
กูจะไปยิงให้
ยิงได้เหรอมันเป็นเหรอ
เอ้า
เฮ้ยโก้โก้ไอ้เหี้ยโก้โก้ช่วยด้วยโก้
ควาย
ตรงไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไฟฟ้ามึงก็ทำลาย
นี่ไม่ไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งเอา
แม่งเลยกูว่าแล้วมันต้องอยู่ออฟฟิศไอ้เหี้ย
อะไรของพวกมึงนี่อะไรวะเนี่ย เอาเช็ดแม่ช่างมันเถอะเอา อะไรวะทำไมมัน
ไม่รู้ไอ้ลิงนี่ไม่รู้แต่กูกับโก้นี่ตายเพราะวอลเคลลี่
ลิงกันหลุด
โดนครูตีเข้าสายอร่อย
มันแหลกไม่ได้เลย
สัตว์กูเจาะไม่ได้กูไปเจาะเองก็ได้วะ เหี้ยใช้แต่คนแต่คนไม่ได้ดี
บักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ในโดรน
แต่มันเคลียร์ไงว่าตรงนี้มันเคลียร์ไฟฟ้าได้ด้วยเหรอ
กัดมีเห็นไม้ปะเอ้า
ไม่ใช่ไม้ไง
ทำไมก่อนเป็นไม้ไม่เหรอ
ไม่มันไม่เคยเป็นไม้ไอ้เหี้ย ไม่งั้นกูไม่งั้นวันหลังกูเล่นแอดแล้วกูวิ่งมาเจาะตรงนี้ก็ได้แค่
โอ้ยเฮียคาบิคลิปอะ
ไอ้เหี้ยมันยิงทิ้งได้แล้ว
แล้วไงใครแคร์
ทุบมามึงจะตาย
เฮ้ยไปแล้ว
มันรอดได้ยังไง
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยสแกนโดรนแล้วยิงโดนตัวเอง
มีเยอะเว้ย
เอากดผิด
โอเค หนีเลยกลัวชะมัด ดูไปนะดูตรงนั้นไปนะ
เฮ้ยหลัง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 
โอ้โห ดีเฟกกูก็
Down to one
ช้าด้วยนะสิ แม่งยิงแบบโคตรระบายสีอ่ะ ล้อมๆกูก็ยิง
กูเข้าใจเขาว่ายิงเบาสี
C4
คิดเร็วมีเซฟปืนตาหน้าไม่ได้
ระวังมันจิกก็พี่
เฮ้ย
ผมแม่งตามมีไอ้เหี้ยไม่พีเลยเฮ้ย กับดักหมีไอ้สัตว์
เห็นละ
15 seconds left.
ไม่น่า
เนี่ย
10 seconds left.
ไม่ทันแล้วเพื่อนกูยิงมาได้สะใจแล้ว
ตาย
ไม่เล่นปืนกลนะปืนกลมันแรงจะตาย
กูไม่ชอบกูชอบปืนนี้ กูชอบปืน semi กูไปหาเพื่อนดีกว่ากูเข้าไปก็ตายอ่ะ
ปืนกลที่
เนี่ยไอ้กัดเห็นปะตรงนี้มันเป็นไม้ไหม ตรงไหนวะกูไม่รู้มันเป็นไม้ไหม
เห็นป่ะตรงนี้เป็นไม้ตรงไหนวะกูไม่รู้ก็น่าสนใจ
เอาจริง
เล่นต่อกับมึงก็ได้มา เห็นมึงชอบเล่นเจาะ
เปลี่ยนละไม่